สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็อยากออกมาเฮ็ดคลิป มาเล่าคลิป มาเว้า หรือมาหยัง บ่เข้าใจ ยังงงๆ เจ้าของอยู่ อยากเว้าอยู่เด้พี่น้อง ก็พวกที่หากินนำชื่อเสียงเรียงนามเขาก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าด้วยเรื่องของคดี คดีที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย เกิดขึ้น โด่งดังมั่ง ไม่โด่งดังมั่งเนาะ แต่คดีนี้คือโด่งดังค่ะ ผ่านมา 5 ปี ผ่านมา 5 ปี ชื่อเสียงเรียงนามนายพลยังหากินได้ แม้กระทั่ง เราไม่รู้หรอกทุกคนว่า ต่างคนต่างมีความคิดเนาะ แล้วก็อีกอย่างคนที่ไปไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรมากมาย แต่ไปคลุกคลีอยู่กับเขา หนึ่งในนั้นก็มียายอ้อยคนหนึ่งแหละ ที่เป็นส่วนเล็กๆ ที่เป็น FC ที่เข้าไปติดตาม แล้วก็ได้เข้าไปคลุกคลี ได้ไปทำร่วมกันทำบุญ ทำตรงนู้นตรงนี้ ก็ได้ไปหลายงานอยู่ โดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่งานทำโรงทานปีแรก ยายอ้อยก็ยังยืนหยัดที่ไปทำอยู่ตลอดด้วย แต่ยายอ้อยก็ไม่ได้ไปเปิดรับบริจาคเนาะ มีน้องๆ ที่อยู่ต่างประเทศ ช่วยเหลือค่าน้ำมันให้เราได้ไป แล้วน้องๆ เขาเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบมาให้ยายอ้อยเป็นคนทำนา เอ้ย ทำนาวะ ทำโรงทาน ยายอ้อยไปด้วยใจ เราไม่มีทุน แต่มีคนอื่นให้ทุน เราไป ไปจนกระทั่ง ยายอ้อยมีช่องนะ ที่เราออกมาเล่ายายอ้อยก็มีช่อง จนกว่าน้องๆ อย่างว่าล่ะ คนเข้าไปหวังผลประโยชน์กับเขาเยอะ แต่เขาก็ ลุงเขาก็ยังบอกว่า ก็เห็นป้ามานานแล้ว ส่วนใหญ่ที่ไปทำบุญหรือไปไหนกับลุง ถ้าลุงเห็น ลุงก็จะบอกว่า ป้าอ้อยไม่ทำคลิปล่ะ ไม่ถ่ายคลิป ไม่ทำคลิปกับผมนู่นนี่นั่น บอกไม่อะ เพราะว่ายายอ้อยเป็นคนที่กลัวมากที่สุดก็คือคำว่า เออ มึงก็คนนึงมาหาแสงกับเขา ไม่ เราไปด้วยใจ เราไปด้วยเนื้อข่าวเนื้อเรื่อง คนคนหนึ่งมันจะมีจิตใจมันอย่างนั้นได้เหรอ อะไรประมาณนี้ แล้วยายอ้อยก็ยังมาอย่างที่เรื่องศาลตัดสินไปแล้ว เราก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายกับเขาเนาะ แต่ที่มันอยู่ในคาในใจของยายอ้อยเนี่ย มีอยู่สองข้อคือ มันมีมูลเหตุอะไรที่ลุงจะต้องไปทำหลาน อันดับแรกนะคือมูลเหตุเรื่องอะไรล่ะ ที่จะไปทำหลานใช่ไหม มูลเหตุแรงจูงใจอะไรในเมื่อสองครอบครัวเขาสนิทกัน ออกข่าวตั้งแต่แรกอะ มันตาลปัตร แต่ทีนี้ด้วยความที่เนาะ เพราะว่าผลประโยชน์ เม็ดเงินมันหลั่งไหลเข้ามา มีคนมาชี้นำทางโจทก์ ก็อาจจะไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ด้วยความที่คนมันไม่ได้ทำอะพี่น้อง มันก็ต้องสู้ ถึงใครจะบอกว่าอย่างยายอ้อยลงคลิปลงอะไรไป ลงแม้กระทั่งบ้านฟ้าอะไรไป ก็บอกจำคุก 26 ปีนะ เป็นจำเลยนะ ยังถาม ยายอ้อยถามว่ายายอ้อยคบเขาเนี่ย เรื่องคดีของเขา เขาก็ต่อสู้กันไป เราคบคนน่ะ พี่น้อง เราไม่รู้หรอกผิดชอบชั่วดีเนาะทุกคน ถ้าเกิดว่าเขาทำผิดมาจริงๆ ทุกคนในประเทศในโลกเนี้ยทำผิดมา อันใครจะซ้ำเติมคนเนี่ย ยายอ้อยไม่รู้หรอกนะ แต่ยายอ้อยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ซ้ำเติมคน ไม่ซ้ำเติม แต่ยายอ้อยนี่เชื่อ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าคนคนนี้มันไม่ทำอยู่แล้ว อย่างน้อยๆ มันเป็นพี่น้องของป้าของเมียตัวเอง แล้วมันมูลเหตุอะไรอะนะ แต่มันก็จบไปละ ไม่ได้ว่ากัน แต่ทีเนี้ยยายอ้อยมาเห็นทนายมั่ง โอ้โห โดยเฉพาะตอนนี้ไอ้ดัง แต่จะใช้คำว่าเกลียดไหม ถ้าคำว่าเกลียดเขามันเป็นทุกขลาภ เพราะเราพูดอยู่บ่อยๆ มึง ไปเข้าไปในช่อง YouTube เลื่อนไปก็เจอว่ามันนั่งพูดแม่งทั้งวันทั้งคืน มันกินข้าวมันแดกข้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ มึงไปพูดตั้งแต่เริ่มต้นนู่นนี่นั่น ซ้ำเติมเหยียบย่ำเขาเข้าไป แม้กระทั่งทนาย เป็นผู้รู้กฎหมายถือกฎหมายอยู่ในมือเนี่ย ผิดชอบชั่วดีผิดถูกก็ให้เขาไปสู้กันอีกอย่างหนึ่ง ออกมานั่งมั่นหน้า ทีแรกก็ว่าจะไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้หัวตั้งๆ อะ ให้มันผ่านไป คุณผู้รู้กฎหมาย คุณก็น่าจะวางตัวเป็นกลางนะ เออ ถ้าลุงทำลุงก็สู้ไป ลุงเอ้ย ลุงว่าลุงไม่ได้ทำลุงก็สู้ไป ถ้าเขาจุดจบด้วยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปอย่าง แม้กระทั่งนักข่าว อ่านข่าว พวกมึงจำได้ไหมพวกมึงนะ ตัวดีแล้วมาปั้นเขาอะ ถามว่าเขาอยากได้ไหมชื่อเสียงเป็นผู้โด่งดังคนรู้จักทั่วโลกทั่วประเทศ อะไรนู่นนี่นั่น ไปฟังลูกชายเขาพูดเถอะ ฟังทีไรน้ำตาก็ไหล ถ้าเลือกได้เขาก็อยากกลับไปเป็นครอบครัวที่ไม่มีฝาบ้าน เขาไม่ได้อยากโด่งดัง เขาไม่อยากมีนู่นนี่นั่น แต่เราก็รู้ว่าลุงสู้อยู่กับอะไร อำนาจอะไร แต่คนมันไม่ผิด มันก็ต้องสู้ใช่ไหมพี่น้อง อ่ะ ยายอ้อยตั้งคำถามบรรดาพวกคุณทั้งหลายที่เข้าผ่านเข้ามาดูในช่องยายอ้อยอะ แต่ถ้าเป็นคุณอะ คุณไม่ได้ทำ แต่คุณโดนใส่ร้ายว่าจับมัดมือชกว่าให้เป็นผู้กระทำ มันไม่ใช่ 38 นาทีที่เหลือเนี่ย เอาไปขึ้นไปได้ไหมเขาอะ ตั้ง 2 กิโล กูอยากรู้จังเลย ไม่หายตัวไปเหรอ พูดมา ที่พูดออกมา เอาพูดคลิปนี้เพราะอะไร หมั่นไส้กับคนที่มันออกมาเล่า ย้อนหลังย้อนหน้าย้อนอะไรเขาจนเขาอยู่อุทธรณ์จะไปฎีกา หากินทางอื่นไม่ได้แล้วมั้ง เนี่ย พอมาเล่าเรื่องลุงเนี่ย เห็นยอดคนเข้าไปดูเกือบพัน แต่ก่อนน่ะ 100 ตอนที่เขายังไม่อุทธรณ์น่ะ 100 กว่า ไอ้ควาย เห็บหมัด พวกมึงอะตัวดีมาหาเล่า ไอ้คนที่เขาไปฟังแล้วก็ไม่ว่าหรอก ไอ้คนที่เขาไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรกเขาก็จะเชื่อเออออห่อหมกไป นู่นนี่นั่นไป อยู่บนความเกลียดชังนะพี่น้อง ยายอ้อยอยากให้ทุกคนน่ะมองเป็นกลางว่า เออ ถ้าเขาว่าเขาไม่ได้ทำก็ให้เขาสู้ไป สู้จนถึงที่สุด เขาสู้จนยอมตัวตายดีกว่า จะให้เขาไปยอมรับในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำใช่ไหม แต่อันนี้โห ออกมาเล่า เปิดไปทีไรก็เจอมันพูดเนี่ย ไอ้ด่าง ไอ้ชิบหาย เป็นไง ทุกวันเนี้ย ยายอ้อยก็สาธุเนาะ ยกมือใส่หัวพี่น้อง ยกมือใส่หัวสาธุไปถึงคนที่หนึ่งกล่าวหาว่าเขาเป็น กล่าวหายัดเยียดความผิดให้เขาเนาะ ก็ไม่รู้อะ แต่ยายอ้อยเนี่ยรู้แค่ว่ากรรมเวรมีจริง มันจะตามทันช้าหรือเร็ว ก็ภาวนาให้พรุ่งนี้ป้าแตนไปเยี่ยมลุงก็ให้ลุงอยู่ในนั้นก็ธรรมะธัมโม ยกมือใส่หัวสาธุ ไปถึงคนที่มัน ไอ้พวกนี้มันมีจิตใจที่แบบต่ำตรม มันอยู่บนความอิจฉา มันอยากได้ มันไม่มีอะไรเลยในกะอีดำ มันอยากได้ มันอิจฉาที่ฝั่งนี้มี เดี๋ยวมึงก็หมด ฝากไว้แค่นี้ พูดยาวแล้วของขึ้น